ต้องลุยน้ำเดินไปเลยเดินมาเลย เดินมา
เนี่ยเนี่ยดู ให้เขาตีดินให้หน่อย ได้ผักฟังปีก็เลยว่าเขาบอกให้สิบวันก่อนนี้พอไม่สิบวันเราก็ไม่กล้าเทใช่ไหมทีนี้ ฝนตกลงมาเต็มเรียบ ดีก็มาไปเลย
ป้าก็สังกน้ำท่วมป้าก็ได้ขึ้นมาอยู่บนศาลานี้ เรื่อยมาจนกว่า
อืม
น้ำมันก็ไม่แห้งใช่ไหมป้าก็เห็นฝนตกป้าก็
อืม
ขึ้นมาอยู่เขาก็ดีนายกก็ให้ป้าขึ้นมา มาสามครอบครัว ลูกก็ป่วย
อืม
กลัวเป็นโรคหัวใจเดี๋ยวมันน็อกไปตอนคืนไง แล้วป้าก็ไม่ได้ทำอะไรกินเลยป้าก็อยู่บ้านก็เอาฟืนเผาถ่าน
แล้วเราบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยคือท่วมท่วมมิดเลยเหรอครับ
นี่แค่นี้แล้วป้าไปเอาของมานะ
อ๋อ
ต้องอาศัยเรือข้ามฝั่งเข้าไปเอานี่ว่าจะไปเอา อะไรต่ออะไรขึ้นมาตอนนี้มันไม่ต้องปล่อยมันจมไป
อืมก็คือก็คือมาอาศัยศาลาอเนกประสงค์ของ
ตอนนี้ว่า มาใส่ศาลาเนี่ยประสงค์
ของของหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้าน
อืมอยู่
ทุกปีอะป้าต้องมาอยู่ห้าสี่ป้าก็มาอยู่
อืม
สองหลัง
อืม
สองคน
แล้วปีนี้มันหนักเกินหนัก
ก็
พอไหม
มันมันอยู่ไม่ได้เลยกลัวไฟดูดไฟอะไรแล้วบ้านป้าก็ไม่มีกระดานที่ว่าจะเสริมเหมือนเขา
อืม อืม
ต้อง อาศัยมาอยู่อย่างนี้เรื่อย มันก็เหมือนเดือดร้อนนะนะแต่ก็ดีคนนู้นคนนี้หลวงพ่อถาวรก็เอาของมาแจกให้กินข้าว
อืม
แล้ว ขออะไรเขาก็ให้นายกขอข้าวบอกว่าให้ป้าพอป้าไม่มีรายได้เงินเดือนก็ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยเองเพิ่งจะได้เจ็ดร้อยที่ใหญ่
อืม
แล้วก็ พาลูกไปหาหมออีกต้องเรียกโรงพยาบาลมาเพราะไม่ค่อยมีตังค่ารถ จะกลับก็เรียก ลูกหลานไปไปรับอย่างนั้นก็มาตุ๊กๆเนี่ยเขาป่วยโรคหัวใจโต
อืม
โรคไตอะไรของเขาเรื่อยไป บางครั้งป้าก็เครียด มันมันเหมือนยังไงอะ คนเราไม่มีเงินมีทองอะนะจะกินอะไรอะมันก็รอเพื่อนฝูงเอามาให้ลูกหลานเอามาให้ แต่ก็ยังดีมีน้ำใจ เขามาแจกให้ก็ดีใจแล้ว เหมือน ถึงเราจะท่วมเราก็มีคนนู้นคนนี้มาดูแลป้า
อืม
ไม่ขาดสายป้ามันเหมือน ก็ดีใจอ่ะ ยังมีคนเอามาให้ปลัดเขาก็มาให้ป้าเมื่อวานนะ ปลัดเทศบาล ลำบากก็มาให้แค่สามครอบครัว มียาที่ฟันมีอะไรพร้อมแต่ห้องน้ำไปขอเทศบาลอยู่
อืม
น้ำเขาก็ต่อให้ น้ำก็ให้ มันก็ดีใจเนาะที่มากันเนี่ยดีใจ
โอ
ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ปี หกสี่ นี้นะครับตำบลบางไทรป่ามีได้รับผลกระทบนะครับแปดหมู่บ้านนะครับจากสิบหมู่บ้านนะครับเนื่องด้วยเป็นตำบลที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับถึงแปดหมู่บ้านนะครับก็เลยได้รับผลกระทบเยอะนะครับ วันนี้นะครับก็เอ่อมี ทางโรตารี่นะครับประสานกับทางโรตารี่นำถุงยังชีพมาช่วยเหลือนะครับบรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับตำบลบางไทรป่า จะอยู่ประมาณพันเศษนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับโดยจุดจุดตรงนี้นะครับจะเป็นหมู่ที่สิบตำบลบางไทรป่านะครับที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของทางเทศบาลตำบลบางเลนด้วยนะครับเราก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลนะครับช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับด้วยทรายกระสอบนะครับและ ประสานงานกับโรตารี่นะครับนำถุงยังชีพมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ลำบากนะครับโดยโดยจุดนี้นะครับก็จะมีประมาณ สองถึงสาม ครัวเรือนนะครับที่จะได้รับผลกระทบมากกว่าบ้านอื่นนะครับซึ่งไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้นะครับต้องขึ้นมาอาศัยที่ศาลาประชาคมนะครับ ก็ ส่วน บ้านอื่นๆก็ได้รับผลกระทบนะครับแต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะติดบ้านนะครับจะไม่ยอมทิ้งบ้านนะครับวันนี้เรามีถุงยังชีพมานะครับ เอ่อสองร้อยถุงนะครับกับให้กับสองร้อยครัวเรือนนะครับวันนี้จะมีหมู่ที่สิบนะครับในหมู่พื้นที่แล้วก็จะมีหมู่สามหมู่หกหมู่เจ็ดนะครับอีกสามหมู่นะครับรวมเป็นสี่หมู่นะครับที่จะมารับถุงยังชีพเพื่อไปบรรเทาความเดือดร้อนนะครับตอนนี้เราก็ยังจะเอ่อขอรับถุงยังชีพให้กับหมู่อื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้รับนะครับก็จะพยายามขอประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดนะครับ ก็ส่วนสถานการณ์น้ำในช่วงนี้นะครับณวันนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะทรงตัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงบ้างนะครับแต่ว่าทางราชการนะครับก็ยังไม่ให้นิ่งนอนใจนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับเมื่อวานก็มีเครื่องผลักดันน้ำนะครับมาติดที่สะพานวัดบางไผ่นาคนะครับก็เริ่มเริ่มทำงานแล้วนะครับก็หวังว่าระดับน้ำจะลดลงเรื่อยๆนะครับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับขอบคุณครับ
ต้องลุยน้ำเดินไปเลยเดินมา เดินมาก่อน